นี่ค่ะกับข้าวของยายหลินมื้อนี้ลูกสาวสั่งมาให้กินกินผู้เดียวค่ะ มาค่ะพี่น้องมาแซ่บนำกันค่ะ เช้าเที่ยงรวบยอดค่ะ ลูกสาวออกไปธุระข้างนอก เหลือยายหลินอยู่บ้านผู้เดียว เพิ่นสั่งนี่ค่ะ หมูแดดเดียวแหนมแหนมเนื้อเป็นชิ้นปลาร้าแซ่บๆค่ะโอ้ยหิวแห้งค่ะพี่น้อง คำแรก อื้อหือ อันนี้แหนมเนื้อค่ะ แซ่บแห้ง บ่ปากบ่เว้าได้บ้านกินพี่น้องหิวแห้ง อื้อส้มกำลังดี ผักสะเดาค่ะ อืม ผักสะเดายายหลินมากินสดๆพี่น้อง บ่มีการลวกบ่มีการเผาใดๆทั้งสิ้น ยายหลินกินยายหลินจะมากินแบบนี้ อืมแดดเดียว ชิ้นใหญ่ๆค่ะอืม นุ่ม ตามด้วยกระเทียม ลงโต จำแจ่วปลาร้า อืม ผักพริก อือหือ คือแซ่บอีหลีพี่น้อง แจ่วปลาร้านี่ก็สุดยอดอืมจ้ำจั่งซี้ค่ะ อือหือ แหนมเนื้อ กระเทียม มะม่วงหาวมะนาวโห่ อืม อืมบางตอนพี่น้อง ตอนบักใหญ่อืม อืม ตามด้วยผักสะเดา อืม ม่วนก็คำใหญ่ๆ แซ่บหลาย บอกคำเดียวว่าแซ่บ อืม อันนี้ขิงสดพี่น้อง อืม แซ่บ อืม อื้อหือ สมหิว บักพริกสองหน่วยเลย อืม ที่เลยที่ยายหลินกินพริกกินกระเทียม กินหอมกินข่า กินขิงพี่น้อง อืม กินสะเดากินผักอัน สมุนไพร เพราะว่า ยายหลินเป็นเบาหวานกับไขมันในเลือด กินของพวกนี้นะมันดีต่อโรคที่เราเป็น มันเป็นการรักษาพี่น้อง กระเทียมขิงพริกมันก็จะไปขับไปไล่ ไขมัน เบาหวานก็สิลดลงคือกัน ส่วน มะม่วงหาวมะนาวโห่ ป้องกันมะเร็งค่ะ ผักทุกอย่างที่ยายหลินกินนี่ คือแบบล้วนแล้วแต่ได้วิตามินและเป็นยารักษาโรคค่ะ กินคำหน่อยว่าเป็นได้พี่น้อง อืม แซ่บทุกอัน อืม กินแบบบ้านๆเลยค่ะยายหลินมักแบบนี้ล่ะ <coughs> กับข้าวขอให้มีผัก อยู่ได้ มากหลาย อืม หูดเอาพี่น้อง สะเดา กินจนสดๆจังซี่แหละ แซ่บ ตามด้วยขิงสด มันจังได้ทั้งความสุข ได้ทั้งยารักษาโรค ได้ทั้งสารอาหารครบ นี่ค่ะ ยาเบาหวาน กินพร้อมอาหาร ต้องฟ้าว ก่อนสิ ก่อนสิอิ่ม เนี่ย กินต่อ กำลังแซ่บ อืมเอาชิ้นหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม สมกำลังดีแหนมเนื้อ แจ่วปลาร้าอืม กระเทียมเป็นไง อืม พี่น้อง อืม คือแซ่บอีหลี แซ่บกินแบบยายหลินนี่ค่ะ อืม ข้าวเหนียวสิหมดแล้วพี่น้อง ไปยายหลินก็เริ่มอิ่มล่ะ หลายอย่างหลาย หมูแดดเดียว ตามด้วยพริก มะม่วงหาวมะนาวโห่ แตงกระเทียม แหนมเนื้อ สด อืม หมูแดดเดียว อืม กระเทียมแทน โอ้ยอิ่มพี่น้อง แหนมเนื้อ อืม เปรี้ยวก็ต้องดีอีหลี ตามด้วยขิงสด พริกสด สะเดา ห่ามันเข้าไปพี่น้อง อืม แซ่บอีหลี แตงกวา มะม่วงหาวมะนาวโห คลิปนี้ยายหลินขอตัวก่อนนะคะอิ่ม ถึงเฮาสิเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคไขมันในเลือดแต่ว่า เฮาหูจักอยู่หูจักกินมันก็ซอยได้เด้อค่ะยายหลินกินทุกอย่างทุเรียนยายหลินก็กินแต่ว่ายายหลินก็กินพวกนี่แหละ พวกผักพวกสมุนไพรกินเสริมเข้าไปไล่เข้าไปครับเข้าไปค่ะ ยายายหลินก็กินลูกสาว พาไปหาหมอ ทุกสองเดือน เจ็ดพันกว่าบาทค่ะ ไปหาหมอลูกสาวเป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลตอนแรกก็แปดพันกว่าตอนลดลงมาเหลืออยู่เจ็ดพันกว่าบาทค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะไปเลยเด้อพี่น้อง ทั้งอิ่มทั้งแซ่บ